ระหว่าง Render Podcast ครับ คอนเทนต์ใหม่สำหรับช่องของ PremVlog ของเรานะครับ วันนี้เนื่องจากเป็นคนว่างระหว่าง Render ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยพาน้องมาคุยด้วย อ่ะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมบิวครับ อายุ ยี่สิบสี่ ครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งแถวๆอโศกนะครับผม <laughs> ก็ว่างๆก็มาแวะมาที่นี่นะฮะ
โอ้โอเค
ก็เป็นเรื่องที่เราจะมาเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจ และอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ
อือหือ
ถ้ามีเวลาก็มานั่งฟังได้
จริงๆเปิดทิ้งเอาไว้ระหว่างทำอะไรไปเนี่ย ระหว่างกวาดบ้านถูบ้านอะไรเงี้ยก็เปิดทิ้งไว้ได้นะ
ครับ
อ่ะ
คือมันก็นั่นแหละฮะ ก็จะเป็นเรื่องราวของสิ่งต่างๆที่ผมรู้สึกผมสงสัยแล้วผมก็จะไป research มาแล้วก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังให้มันแบบสนุกเอออะไรอย่างนี้นะ
อ่ะฮะ ที่เจ๋งคือเรื่องแต่ละเรื่องที่ให้มาไม่เคย <laughs> กูไม่เคยรู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
ใช่ คือมันก็ด้วยความสงสัยเนาะ คนเราแบบอยากรู้อยากอยากเห็นอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เลยไปถาม
เออ
ChatGPT มันก็แบบ เอ้ย มันเป็นอย่างนี้เหรอ เอ้ย
เออ
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อะไรเงี้ย
เออ
คือก็แบบว้าวอะ อยากอยากจะเล่าให้ฟัง
อยากจะเล่าให้ฟังอ่ะ
ประมาณนั้นครับ
วันนี้เรื่องที่อยากเล่าคือ
ฟันครับ
หือ
ฟันของเราเนี่ยแหละ
อ๋อฟัน ฟันตรงนี้
ใช
ฟันตรงนี้
่
โอเค
ไม่ใช่เรื่องตลก
โอเคไม่ไม่ใช่ฟันที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ใดๆนะฮะ
ไม่ใช่ verb โอเค
ไม่ใช่ ไม่ใช่ verb
โอเค ฟันมันเป็นยังไงอ่ะ
ฟันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการกำเนิดแล้วกัน คือฟันเราเนี่ยมันก็อยู่มาตั้งแต่
อืม
คิดว่าฟันของเรามันเริ่มสร้างตั้งแต่ช่วงไหนพี่เป็น
ฟันเหรอ
ใช่ ฟันของเราแบบตั้งแต่แบบปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนเลย
อ๋อ จริงๆมันก็ควรจะต้องมาตั้งแต่ตอนนั้นนะ คือหมายถึงว่ามันควรจะต้องมาตั้งแต่ตอนยุคเครทีเชียสอีกแล้วอ่ะ <laughs> มันควรจะเป็นทรงนั้นหรือเปล่า
ไกลไปพี่ เราเอา เราเอาเป็นมนุษย์ก่อนแล้วกัน
เอาเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นมนุษย์ก็น่าจะเป็นช่วงวัยเจริญพันธุ์อ่ะ แบบประมาณช่วงสองขวบ ขวบสองขวบอะไรเงี้ย
อ่าไม่ใช่ครับ
ฮะ
ฟันของเราเนี่ยมันเริ่มสร้างตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ตั้งแต่หกสัปดาห์ขึ้นไป นั่นคือช่วงที่ฟันเราเนี่ยกำลังกำเนิดขึ้น ถึงแม้เราคลอดออกมาแล้วแบบมันจะเหมือนไม่มีฟันนะ แต่ความจริงแล้วฟันมันอยู่ใต้เหงือก
อ๋อ
ใช่ มันเริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่หกสัปดาห์ประมาณนั้น
คือคือมันมีฟันแล้ว แต่ว่าเหงือกมันปิดไว้ก่อน
ใช่ ใช่
แบบรอ รอแกรน
ร้องอูแวะอูแวะเราก็ไม่เหมือนไม่มีฟัน
อ๋อ
แต่ความจริงเรามีฟันอยู่แล้ว
<laughs> แล้วประเด็นคือวัน วันก่อนเพิ่งไปเยี่ยมเพื่อน เพื่อนเพิ่งคลอดลูก
อืม
ไม่มีฟัน
ครับ
แล้วบอกไว้แวะแล้วก็เห็นภาพเลยว่าน้องมันแวะแวะแล้วแบบมี อ๋อ ฟันมันอยู่ข้างใต้เหงือก
ใช่ฟันมาอยู่ข้างล่าง ประมาณนั้น
อ๋อ อ่า อันนี้ความรู้ใหม่ไม่เคยรู้เลยเพราะ
แล้วก็บรรพบุรุษของเราเนี่ยมีฟันที่ใหญ่มาก สมัยก่อนนะ ฟันจะใหญ่ เพราะว่าเราจะต้องไปกินเนื้อ อะไรที่มันแบบแข็งๆไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าเราก็กินเนื้อกันอยู่แล้วเหรอวะ หมายถึงว่า
สมัยก่อนเราแบบว่า เหมือนลิงเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ต้องกินอะไรที่มันแบบเป็นเนื้อดิบเพราะว่าเรายังไม่มีการจุดไฟ เออเราก็เลยต้องกินอะไรที่มันแบบเหนียวๆมันทำให้ฟันเนี่ยมันใหญ่
อ๋อก็คือมันมันต้องใช้แรงกระชากใช่ไหม
ใช่มันเป็นแรงกระชาก
โอเค
แล้วสมัยก่อนก็จะมีฟันเขี้ยวฟันเขี้ยวของเราเนี่ย มันคือส่วนที่เหลือจากวิวัฒนาการ
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ยผมยิ้มเนี่ยมันเป็นฟันเขี้ยวอยู่
เฮ้ยคุณมีฟันเขี้ยว
ใช่ คือฟันเขี้ยวมันใช้สำหรับการกัด ขบ
อ๋ออ๋อ
ใช่สมัยก่อนมันก็จะใช้ในการสู้กันบ้างอะไรบ้างแต่พอมันไม่ได้ใช้มันก็จะหดเล็กลง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันสู้สู้กันยังไงวะถึงเอาเอาเขี้ยวเลยเอา
ก็ เอาใช่มันกัดกันแบบนั้นน่ะลิงอ่ะพี่
ว้าวว้าว อ่าโอเค
เออถ้านึกไม่ออกก็ลิงบาบูนอะไรเงี้ยมันก็จะมีเขี้ยว
อ่า
สัตว์ตระกูลลิงก็มีเขี้ยวแต่ว่าเขี้ยวของมนุษย์มันจะเล็กลง
อ๋อ คือหมายถึงว่าถ้ามันเป็นอ่าถ้าเป็นลิงบาบูอาจจะประมาณนี้
อืม
ของมนุษย์อาจจะประมาณเท่านี้
ใช่
อ่า
แล้วก็ฟันคุดฟันคุดก็คือส่วนที่เหลือจากวิวัฒนาการสมัยก่อนเนี่ยเราก็ใช้เพื่อที่จะขบเคี้ยวไอ้พวกเนื้อพวกนี้แหละเพราะมันเหนียว
สรุปคือฟันคุดแต่ก่อนมีประโยชน์
มีประโยชน์
แล้วทำไมยุคนี้มันถึงไม่ไม่ได้ใช้
มันไม่ได้ใช้เพราะว่าเราอะกินอาหารที่มันนิ่มแล้วแล้วไอ้พวกเนี้ย มันก็ไม่ได้ใช้
อ่าฮะ
แล้วมันก็กลายเป็นปัญหาในที่สุดเพราะว่ามันงอกออกมาแล้วบางทีมันก็ทิ่มทิ่มฟันกรามของเราอืม ไม่งงใช่ไหมมันมันมันยุบแหละแต่ว่ามันมันก็จะงอกออกมาอีกที
คือคือคือกำลังสงสัยว่าคนเราถ้ามันถ้ามันเป็นฟันคุดโอ้โห
ก็ต้องถอนครับเพราะว่าถ้าคุณเก็บไว้มันก็จะปวดปวดร้าวมากๆ
แค่พูดถึงเขาว่า
แต่ผมก็ไม่ได้ถอนฟันคุดนะเพราะมันก็ขึ้นปกติผม อืมที่เป็น
นับเป็นเรื่องนับเป็นเรื่องดีฉันไม่ฉันมีฟันคุดอยู่ตรงนี้สอง
อืม
ข้างบนหนึ่ง
อืม
แล้วหมอก็จะบอกว่าเออฟันคุดไม่ต้องถอนก็ได้นะครับถ้ามันไม่กระทบกับชีวิต
ใช่ แต่หลายหลายคนก็อาจจะปวดฟันฟันคุดนะฮะก็แนะนำให้ไปถอนดีกว่าเพราะว่า
แต่ทุก
พอมาถ้ามันขึ้นแล้วมันผิดตำแหน่งมันจะทำให้ฟันเนี่ยมันโยกแล้วมันทับเอ่อฟันส่วนอื่นได้
อ่าโอเค
ซึ่งก็เป็นอันตรายนะครับ
แต่จริงๆคนมีฟันคุดเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกขนาดที่แบบว่าเอ้ยฟันคุดมันทำให้ชีวิตเราแย่อะจนกระทั่งมันจะ
อืม
ไปกระทบเนาะงอกออกมา
งอกออกมาใช่งอกออกมาแล้วกระทบอย่างของผมก็มีนิดนึงก็คือ เวลาผมเคี้ยวแล้วมันเหมือนมันไปงับเหงือกข้างกระพุ้งแก้มมันมันก็เลยแบบเป็นแผลบ้างบางครั้ง
อ่าอ่า อ่าอา อ๋อ
บางทีแบบเคี้ยวอาหารเพลินๆแบบอร่อยๆอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อ่าอ่าเออ
มันก็ปึ๊บไปโดนอะไรเงี้ย
แอะ
เออเจ็บ
โอเค
นะ แนะนำให้ไปถอน
นายให้ไปถอนทรมานไหม
ก็เป็นส่วนที่เหลือจากวิวัฒนาการที่ รู้สึกว่าก็เป็นประโยชน์บ้างแต่ก็บางทีมันก็ดูไร้ประโยชน์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ส่ง
ใช่
ก็คือกึ่งกึ่ง
กึ่งกึ่ง
กึ่งกึ่ง
อืม
ถอนเจ็บไหมวะ
โอ้ my god ฟันกรามมันเจ็บอยู่แล้วพี่
<laughs>
คือฟันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกระดูกตรงที่ฟันมันจะมีเส้นประสาทอยู่
อ่าฮะ อ่า
ข้างใน
อ่าฮะ
แต่ว่าภายนอกเนื้อฟันเนี่ยจะไม่มี และฟันก็เป็นเอ่อส่วนหนึ่งของร่างกายที่แข็งแรงที่สุดแข็งแรงกว่ากระดูก
ก็ใช่แต่ทุกครั้งที่แบบเวลาเราเห็น ไอ้นี่ไอ้นี่ตอนกลางคืนชอบดูคลิปประหลาดประหลาดเช่นแบบเขาถอนฟันคุดเขาบีบสิวแคะหูอะไรพวกเนี้ย
โอ้อืม
วันหนึ่งไปเจอไอ้คลิปถอนถอนฟัน
อืม
แล้วก็ผ่า ว้ายเลือดออกอ่า
สยอง
แต่
คือมันเจ็บนะ มันเจ็บมาก
อืม
แค่แบบว่ากินน้ำเข้าไปบางทีเราก็ขึ้นสมองเลยบางทีมันมันเป็นคือส่วนของเส้นประสาทที่เยอะเป็นอันดับต้นๆของร่างกายเลย
เออ แต่ฟันคุดเราไม่มีเส้นประสาทข้างในใช่ไหม
มีเหมือนกันพี่ซี่มันมีหมด
ฮะ
ฟันทุกซี่
มึงเป็นฟันคุดมึงยังมีเส้นประสาทอีกเหรอเนี่ย
มีเส้นประสาทใช่ ไม่งั้นเราคงแบบว่าถอนได้อย่างไม่เจ็บปวดแล้วล่ะ
แล้วมึงมีไปทำไมวะในเมื่อมึงไม่ได้ใช้อ่ะ
มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันร่างกายบางทีมันก็แบบซับซ้อนอย่างเงี้ยนะฮะเออใครที่เป็นแบบว่าสายทันตแพทย์หรือหมอฟันอะไรเงี้ยก็ ก็น่าจะรู้ว่ามันแบบว่า ถ้าถอนผิดก็อาจจะทำให้ตาบอดได้อะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างอันตราย
ทำไมถอนฟันแล้วไปตาบอดวะ
มันเส้นประสาทมันเยอะพี่
อ๋อเส้นประสาทมันไปเชื่อมกัน
อืมใช่ อันตรายนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับความเชื่อ
อ่าความเชื่อ
ความเชื่อคือ ถ้าเราเก็บฟันไว้ใต้หมอนเนี่ยมันก็จะมี นางฟ้าเอาของมาให้อะไรเงี้ย
อ่า Tooth Fairy
ใช่ Tooth Fairy
แต่เธอรู้ใช่ไหมมันมีหนังผีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับ Tooth Fairy
คือ
มันเป็นแบบ จำชื่อเรื่องไม่ได้น่าจะชื่อ Tooth Fairy นี่แหละคือ
อืม
เด็กแม่งไปถอนฟัน
อ่า
เอาเก็บไว้ข้างใต้ แล้วอยู่ดีๆผีมันก็มาแบบแย่กูจะมาเอาชีวิตมึง ตอนจบรู้สึกจะไปสู้กันบนประภาคารมั้ง แล้วแบบเอาไฟไปส่องเอาไฟไปส่องไม่ชนะเว้ยเอาฟันที่เก็บที่เคยถอนไว้อะ
อ่า
ปาใส่หายเลย
What the hell ผีขโมยฟันเหรอพี่
ผีขโมยฟัน
เอ อ
Tooth Fairy ในเวอร์ชันแบบ งงๆ
น่าสนใจ
ดูเออแต่จำชื่อเรื่องอันเนี้ยจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่เรื่องเรื่องเรื่องมันประมาณเนี้ยแบบว่า เออเก็บฟันไว้
อืม
แล้วแบบว่า ผีมาทวงคืนหรือ something อะไรไม่รู้อะ
อ่า
นึกขึ้นได้ว่าเออมีประภาคารอยู่ในเมืองแล้วแบบไปไฟไปส่องแล้วมันก็ไม่ตายแต่เอาเอาฟันไปใส่มันแล้วมันตายอะไรประมาณนั้นอะแบบ
เออ เป็นเรื่องดัดแปลงที่แปลกดีเหมือนกัน
งงเหมือนกัน
ก็ตำนานเนี้ยก็เกิดขึ้นในช่วงที่ศตวรรษที่สิบสามเนาะแถบแถบยุโรปทางตอนเหนือ
คนยุโรปอีกแล้ว
ใช่
<laughs> คน
คือสมัยก่อนเนี่ยก็เด็กๆก็จะได้เหรียญเมื่อฟันน้ำนมหักเนาะก็จะเป็น
อืม
Tooth Fairy
อ่าฮะ
เพื่อให้แบบว่าอวยพรให้มีเกิดฟันได้แบบสวยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมแต่ว่าในประเทศแถวๆเอเชียมันจะไม่มี Tooth Fairy อะดิ เรามีความเชื่อหนึ่งพี่เปรมเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วทั่วไป
ยังไง ยังไง
ก็คือถ้าฟันล่างหักอ่ะเราต้องโยนขึ้นหลังคา ถ้าเราฟันบนหักเราก็ต้องโยนลงข้างล่าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนมันสวนกันอ่ะเหมือนฟันฟันล่างอ่ะให้มันขึ้นบน
เออเออ ฟันล่างขึ้นบนฟันลงขึ้นล่าง
เออฟันบนลงล่าง
อันเนี้ยไม่เคยรู้แต่รู้แค่ว่าตอนเด็กอ่ะมันมีอยู่ช่วงวัยหนึ่ง
อืม
ตอนมสองฟันโยกอยู่ข้างใน
อืม
ข้างในนี้ ปวดชิบหายเลย แบบปวดปวดปวดแบบทำไมมันมัน มันมันจะออกก็ไม่ออกมันจะอะไรก็ไม่อะไรนะ
อืม
สักพัก มีเด็กเจ้าถิ่นมั้งเดินมาแบบบีบบีบตรงเนี้ย
หลุดเลย
หายเลยหลุดเลยหายเลย
What the hell
แล้วคือแบบโอ้ขอบคุณมากนะขอบคุณที่มาหาเรื่องกูนะโอ้ยกูหายปวดฟันแล้วขอบคุณมากเลยไอ้นั่นก็ทำหน้างงว่าเฮ้ย
ดีเขาไม่ต่อยพี่
จริงๆเขาจะต่อยกูแหละแต่แต่กูบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็คายออกมาแล้วแบบ
เออ
เฮ้ยฟันหลุด เฮ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยกูหายปวดฟันแล้วหายปวดฟันแล้วขอบคุณมากไอ้นั่นก็เออ
หายเลย ก็เป็นเรื่องที่ดี
เออ
เพราะว่าหลายบ้านก็จะมีวิธีการถอนฟันที่แบบประหลาด
อย่างเช่น
อย่างฝรั่งก็เอาประตูมามัดเชือกบ้าง
อ่ะเคยเห็นในการ์ตูน
แล้วก็เตะประตูแล้วก็ฟันหลุด แต่ว่าสมัยใหม่ที่ผมเคยเจอก็มีเอาโดรนมา มัดเชือกแล้วก็บินโดรนปุ๊บฟันเด็กก็หลุดไปเลย มีครีเอทีฟกว่านั้นก็คือเอา Nerf gun อะผูกเชือกใส่กับกระสุนแล้วก็ยิงฟันหลุดปึ๊กไปเลย อ่าใช่ เขาแบบว่าถอนฟันน้ำนมกันแบบแปลกๆเนี่ยมีมีเยอะนะครับสมัยนี้ บางทีก็เอานกมาบ้าง เคยเห็นไหมที่มันเป็นนกแก้วแล้วเขาเอา
ไอ้ไอ้นกก็เคยเห็นเคย
แล้วเขาก็แงะออกมาว่าฟันมันก็หลุดออกมาเลยเอออันนี้ Amazing
เอออันนั้นเคยเห็นเข้าใจแต่ไอ้ Nerf gun กระโดนเนี่ยกูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่ามันมาได้ยังไงเนี่ย
อันนี้ พี่ต้องไปหาดูมันครีเอทีฟมากเลยถอนฟันที่แบบ
ใครใครมีวิธีที่ถอนฟันน้ำนมที่ประหลาดกว่านี้ส่งมาบอกได้นะเราก็อยากดูเหมือนกัน
ว้าวซ่า อ่าแล้วก็ไอความเชื่อที่แบบว่าโยนฟันขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ประเทศเราประเทศเดียว
อ่า
ก็มีแถบแถบญี่ปุ่นอินเดีย อะไรเงี้ยคือทั่วโลกอ่ะจะมี
โอเคแปลว่าโซนโซนเอเชียบ้านเราจะ
คล้ายๆกัน
จะเป็นอย่างนี้
ใช่แต่ฝั่งยุโรปมันจะเป็น
เพราะ
เรื่องตำนานเกี่ยวกับนางฟ้ามาให้ฟันแล้วก็เปลี่ยนเป็นเหรียญ
อ่า
ของขวัญอะไรเงี้ย
เขาให้เหตุผลไหมว่าทำไมเป็นแบบนั้นเอาเอาฝั่งเอเชียก่อนก็ได้ทำไมเขาทำไมเขาเป็นอย่างนั้น
ฝั่งเอเชียก็เพื่อให้เอ่อเป็นกุศโลบายเป็นการอวยพรว่าใช่ให้ฟันขึ้นขึ้นออกมาแล้วมันฟันสวยอะฟันไม่แบบไม่คดไม่เบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เรื่องแฟชั่นฟันเนี่ย
อวยพร อืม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 
ก็มีมานานมากแล้วอย่างแถบๆเราก็เป็นการเคี้ยวหมาก
อ่าเคยมาเคยได้ยิน
อ่า
อันนี้เคยเห็นในอดีตเขาก็จะบอกว่าเคี้ยวหมากแล้วฟันดำฟันดำจะดูเป็นคนสวย
ใช่มันเป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยมแถบๆเอเชียเหมือนกัน
อืม
คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมี หมากพลูเนาะมีปูนเอ่อปูนพวกเนี้ยมันก็จะปูนแดงอ่ะแล้วก็เอามาเคี้ยวกันมันทำให้เกิดปฏิกิริยาเป็น
อืม อ่าอ่า อืม
น้ำหมากสีแดงแล้วมันก็จะทำให้เหงือกอะกับฟันอะมันเป็นสีดำ
อ่าคือมันเคลือบป่ะหรือว่า
ใช่ มันเคลือบมันช่วยเคลือบด้วย
อ่าฮะ
ในระดับหนึ่ง
อ่าฮะ
ซึ่งก็จะมองว่ามันเป็นแฟชั่นที่สวยงามสมัยก่อน
อ่าลองดูภาพตอนรห้าก็ได้
อืม
ช่วงยุคสมัยตอนรห้าจะเป็นแบบผู้หญิงฟันดำยิ้มออกมาแล้วแบบฟันมันจะดำบางซี่อ่ะ แล้วก็จะแบบว่าทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้สวยอ่า
ใช่
แต่ทำไมมันมาเป็นฟันขาวได้วะอยู่ปัจจุบัน
ก็ วัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาช่วงรัชกาลที่ห้านั่นแหละครับ
อีกแล้ว <laughs> โอเค
ใช่ คือ ต้องบอกว่ามันก็มีอิทธิพล อย่างมาก
อืม
อืมทำให้เราเนี่ย ต้องเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็จะเหมือนเป็นประเทศที่ไม่ไม่เจริญ
รู้สึกไม่รู้สึกตามไม่ทันใช่ไหม
ใช่แต่มันก็มีบางพื้นที่ที่ปัจจุบันก็ยังมีคนเฒ่าคนแก่ก็ยังเคี้ยวหมากอยู่ก็มี
อืม เออพูดถึงพูดถึงหมากไอ้เคี้ยวหมากเนี่ยจำได้ว่ายายฉันตอนเด็กๆก็เคี้ยวหมาก
อ่ายายผมก็เหมือนกัน
คือเคี้ยวเขาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไอ้ตอนเด็กเราก็ไม่รู้ว่าเขาเคี้ยวไปทำไมนะ
ใช่
แต่รู้แค่ว่าแบบกลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่รู้ว่าเออเขาเคี้ยวแล้วแบบพอเขาถุยลงพื้นแล้วแบบ
อืม แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบว่าสารเสพติดหรือเปล่าเพราะเห็นคนสมัยก่อนเขาก็ชอบเคี้ยวกัน
อืม
ซะส่วนใหญ่เลย
ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะบางทีอ่ะ
เออใช่เพราะว่าวิธีการทำความสะอาดฟันของคนไทยสมัยก่อนก็ไม่ได้มีแค่การเคี้ยวหมากครับก็จะมีใช้พวกแบบเกลือ
อ่ะอันนี้เคยรู้ว่ามีเกลือ
อ่า ใช่เอาเกลือเนี่ยมาบ้วนปาก
อืม
แล้วก็เอาผ้าเนี่ยเช็ดบ้างหรือบางทีก็จะใช้เป็นพวก charcoal ก็คือถ่าน
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นเกลือคุณหมอจะแนะนำว่าให้ให้อมไว้หรือแบบให้อะไรไว้
อืม
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะมีได้อะไรเงี้ยคือหมายถึงว่ามันรักษาฟันอะ
ครับ
ดีที่สุด
ก็นั่นแหละครับมันก็ทำเป็นส่วนผสมของยาสีฟันที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นเกลือกับ charcoal อะไรเงี้ยก็คือมันเป็น
อ่า อ่าฮะ
pigment ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็คือคนก็ใช้กัน
โอเคแปลว่าอันนี้คือเป็นความรู้ภูมิปัญญาทั่วโลก
นะครับ ใช่ครับแล้วก็นั่นแหละฮะเขาเอามาบดละเอียดเป็นยาสีฟันโบราณเนาะแล้วก็จะมีพวกเปลือกไม้บ้าง
<chuckles> อ่าฮะ เปลือกมะฮะ
เอามาถูฟันเปลือกมะขามเปลือกข่อยที่มีรสฝาดแล้วมันช่วยฆ่าเชื้อได้นะครับ
เปลือกมะขามเนี่ยเคยได้ยินแต่เปลือกข่อยเนี่ย
อืม เปลือกข่อยมันจะเป็นเป็นกิ่งพี่แล้วเขาเอามาทุบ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 แล้วก็ทำเหมือนแปรงสีฟันเป็นแปรงขัดฟันอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อ นึกออกแล้ว
อืม
ใครใครวัยเดียวเดียวกับเราเราวัยสามสิบนะสามสิบบวกบวกน่าจะเคยได้เห็นโฆษณาอยู่อันหนึ่งแบบจำชื่อยี่ห้อไม่ได้แต่จะมีแบบโฆษณาที่มันรวมข่อยหรือว่าสรรพคุณไม้อะไรพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลย
อืม
นั่นก็คือสิ่งที่ในอดีตเขาใช้กันถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็มันจะมีมันจะไปคล้ายๆกับเอ่อกิ่งไม้หนึ่งที่ชาวมุสลิมใช้นั่นก็คือมิสวัก
โอเค ฮะ
มิสวักมันจะเป็นแท่งคล้ายๆเปลือกไม้มันไม่ใช่เปลือกไม้มันคือแท่งไม้แล้วเอามาทุบ
อ่า
ทุบตรงหัวมันให้มันเหมือนพู่กันแล้วก็ใช้ขัดฟันเขาจะขัดฟัน
อันนี้ล้ำว่ะ
ใช่อันมันจะเหมือนแปรงสีฟันยุคโบราณเลยแหละเออ
อ่าฮะ คือยังไงคือแบบเราปาแล้วก็แฮะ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 
อ่าใช่ประมาณนั้น คือมันก็นั่นแหละฮะภูมิปัญญามันจะไม่ค่อยต่างกันมาก
อ่าฮะ
ประมาณนั้น
แต่ตัดไปที่ฝั่งยุโรปก็จะเป็นแบบว่าอ้าว
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวฝั่งยุโรปโอเคมาดูฝั่งเอเชียก็มีฝั่งญี่ปุ่นที่แบบว่าการย้อมสีฟันนะตั้งแต่สมัยช่วงยุคเอโดะศตวรรษที่สิบหกถึงสิบเก้าเนาะ
โอเค อ่ะ อืม
ผู้หญิงบางคนเนี่ยก็จะย้อมฟันเพื่อแสดงความเป็นผู้ใหญ่ถึงการแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยเออมันเป็นสัญลักษณ์ของความงามเนาะเออป้องกัน
ย้อมฟันเนี่ยนะ
ใช่ครับย้อมฟัน
อ่ะบ้านเราฟันดำแปลว่าสวยญี่ปุ่นฟันย้อมฟันเพื่อบอกว่าฉันโตแล้วฉันแข็งแกร่งฉันสตรอง
อืม อืม ใช่ใช่เป็นแบบผู้หญิงที่แต่งงานแล้วอะไรเงี้ยมันบ่งบอกสถานะได้
อ่า อ๋อโอเคเป็นคน เยเค
ใช่มันก็คล้ายๆประเทศไทยแหละครับในช่วงนั้นเนาะ
อ่า
เออทีนี้มาของต่างประเทศบ้าง
ยังไง
อียิปต์เนี่ยเขาจะใช้เปลือกไข่บดกับหินภูเขาไฟแล้วก็เถ้าพืชอะไรพวกเนี้ยเอามาผสมเป็นยาสีฟัน
เท่าพืชไข่
อืม
รู้ว่ามันหาง่าย
อืม
พวกหินภูเขาไฟไปเอาจากไหนวะ
ก็ตามแถบๆนั้นแหละพี่
มีเหรอ
มีเขาก็แบบว่าขายค้าขายอะไรเงี้ย
อ๋อเดินตามค้าขายเอาโอเคโอเคโอเค
เออใช่ แต่มาถึงยุคนี้ก็จะเป็นของโรมันละ
อ่า
โรมันนี่ประหลาดสุด
คือ
ใช้ปัสสาวะในการทำความสะอาดฟัน <chuckles> ใช่ครับคนโรมันเนี่ยเขาใช้ปัสสาวะเนี่ยแหละฮะในการทำความสะอาดฟันเขาบอกว่าคนสเปนอ่ะมีปัสสาวะที่ทำให้ฟันเนี่ยสะอาดมากที่สุดใช่เขาเอาปัสสาวะเนี่ยไปหมักก่อนให้มันเกิดเป็นแอมโมเนีย
แอมโมเนียเออ
ใช่
แต่แอมโมเนียมันใช้กระอูฐปะ
ไม่อันนี้ฉี่คนเขาใช้ฉี่คนเลยก็บอกคนสเปนนะไอ้นี่สุดละดีสุดในการทำความสะอาดฟัน
คนลุก
ใช่ผมว่าอ่านแล้วผมก็แบบ what the freak นี่มันอะไรเนี่ยมัน fact ที่แบบว่า
คือ
ว้าวซ่า
เอ่อเรื่องเรื่องเรื่องปัสสาวะเนี่ยจริงๆบ้านเราก็มีแหละแต่แบบว่าก็ไม่คิดว่าคนสเปนจะ
อืม
จะจะไปไกลกว่าเรา
ใช่แต่เขาก็ไม่ดื่มนะเขาก็ใช้ทำความสะอาดฟันอะไรเขาเขาผสมกับพวกหินภูเขาไฟไอ้พวกอะไรเงี้ย
ก็ขนลุกอยู่ดีเพราะว่า
เออมันก็เป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งแล้วกัน
โอเค
เอออินเดียก็จะใช้พวกกิ่งสมุนไพรเนาะก็แบบมีพวกนีมมิสวักเนาะ
อ่า
ญี่ปุ่นก็ผงถ่านเกลือแล้วก็ผงชาเขียว
โอ้ทุกอย่างดูดู basic ไปเลยพอเทียบเทียบเทียบกับสเปนเนี่ย
เบสิกเบสิก ใช่มันจะต่างกันเยอะ
คือ นอกจากสเปนจะมีกุ้งที่อร่อยแล้วเนี่ยมึงยังใช้ปัสสาวะในการแปรงฟันด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ยุคโรมันนะพี่ประมาณนั้น
โอเค
แล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ยฟันเขาจะสึกกร่อนค่อนข้างเยอะแล้วก็ฟันจะไม่ผุเท่าคนสมัยนี้เพราะว่าสมัยก่อนไม่ค่อยกินน้ำตาลเพราะน้ำตาลมีราคาแพง
อืม อ่าน้ำตาลสำหรับคนรวยโอเค
อืม ใช่แล้วฟันเขาก็จะแบบว่าเหลืองๆบ้างอะไรเงี้ยแต่เขาจะไม่มีฟันที่แบบเป็นแมงแบบเรา
ฟันเหลืองนี่คือหมายถึงไปถึงว่ามันเป็นมันเป็นคราบของมันอยู่แล้ว
อ่าใช่มันเป็นค่าของมันอยู่แล้ว
โอเค
ใช่แล้วก็แปรงสีฟันสมัยใหม่เนี่ยมันเริ่มช่วงปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแต่ที่อังกฤษ
อ่าฮะ
แปรงสีฟันสมัยใหม่ก็คือแปรงที่เป็นด้าม
อ่ามีดำจับ
แล้วก็มีขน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 
อืมยุคนั้นเขาใช้ขนอะไรใช้ขนไก่ไหม
ไม่พี่เขาใช้เป็นเศษไม้เศษอะไรพวกเนี้ยเอามาใส่กับกระดูกไก่ซึ่งไอแปรงสีฟันชนิดแรกของโลกอะมันเกิดขึ้นในคุก
<laughs> ขนลุกอีกแล้ว
อ่าจริงๆไอแปรงสีฟันชนิดแรกของโลกมันเกิดขึ้นในคุก
คือคือยังไงหมายถึงว่าคนในคุกเขา
ก็คือ เขาดัดแปลงสิ่งต่างๆได้
อ๋อเหรอ
อย่างเช่นอาวุธเขาก็เอาสบู่มาแล้วก็ใส่ผ้าแล้วก็ตีกัน
เออ
หรือไม่ก็ใช้แบบพวกด้ามแปรงก็ขัดให้มันเป็นมีดแล้วก็เสียบกันอะไรเงี้ย
อันอันนี้คือพอเข้าใจได้
คือของดัดแปลงในคุกเนี่ยมันมีอะไรที่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าแปรงสีฟันก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน แปรงสีฟันสมัยใหม่นะแต่ถ้าสมัยก่อนเราก็จะเป็นพวกกิ่งไม้อะไรพวกเนี้ยที่เราใช้แต่ว่าไอ้แปรงสีฟันใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นในคุก
อ่าอ่า เชี่ยกูเข้าใจมาตลอดว่าแบบว่าเป็นทันตแพทย์ท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเป็นแบบ
ไม่ใช่ใช่
เป็นนักวิศวกรท่านหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยฟันกูมีปัญหาเว้ยกูอยากได้ความสะอาดอะไรเงี้ยเฮ้ยเกิดเดี๋ยวคุก
ใช่โดยนักโทษเนี่ยมันชื่อว่าวิลเลียมเอดิสเนาะถูกขังคุกเพราะว่าไปก่อจลาจลแล้วก็ตอนอยู่ในคุกเนี่ยเขาไม่ชอบทำความสะอาดฟันแบบเดิมๆเนาะใช้ผ้าใช้เกลือถ่านอะไรเงี้ยมันไม่สะอาดมันลำบากอะเนาะ
เออ อ่า
วันหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยเอากระดูกสันเล็กๆจากอาหารเนี่ยมาเป็นด้ามจับแล้วก็เจาะรูแล้วก็เอาขนหมูป่าเนี่ยเสียบเข้าไป
ไปเอาขนหมูป่าในคุกจากไหนวะ
อืม ก็อาจจะเป็นเนื้อหนังอะไรพวกเนี้ยเขาก็กินแล้วมันเหลือแล้วก็เอามาทำเป็นด้ามจับ
อ๋อ
พอออกจากคุกมาเนี่ยก็ผลิตขายจริงเนาะก็กลายเป็นธุรกิจในลอนดอนอืม โดยบริษัทของเขาเนี่ยก็กลายเป็นแบรนด์เอ่อ Wisdom Toothbrush นะซึ่งปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่นะครับ อืม แล้วก็มีการแบบพัฒนาแปรงต่างๆเนี่ยหลังจากนั้นก็มีหลากหลายรูปแบบนะมีแบบด้ามไม้
เออ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงใช้ขนไนลอนแทนขนสัตว์นะครับ
ตรงนี้แบรนด์ที่เป็นแปรงสีฟันเข้าได้นะครับจุดนี้ อนุญาตนะครับ
ติดต่อได้นะครับอืม
ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวมีคนเดี๋ยวมีคนไปประสานงานให้นะครับ
นั่นแหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของแปรงสีฟัน
คือเกิดในอังกฤษอะ ไม่ตกใจแต่เกิดในคุกเนี่ย
อืม อืม อึ้งไหม
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยด้วยซ้ำตอนแรกเข้าใจว่าแบบ อย่างที่บอกอะมันคือเสื้อกาว
อืม
คนเท่ๆที่แบบว่าชีวิตต้องการความ
อืม อืมพิกกี้ไบเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออแบบคนสะอาดพี่กี้ไบเดอร์ <laughs> นั่นแหละ
นั่นแหละฮะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของแปรงสีฟันต่อมาก็จะเป็น
อ่ะ
พี่จิเอ่อพี่เปรมรู้จัก ยาสีฟันดาลี่ไหม
อ่าอ่าอ่ารู้จักที่เป็นคนผิวคนผิวดำอืมอยู่ในบนหน้าปก
อันนั้นมันเป็นเวอร์ชันเก่าคือ ไอยาสีฟันดาลี่แต่ก่อนมันชื่อยาสีฟันดากี้ ดากี้ที่แปลว่าดำอะครับ
อ๋อเหรอ
อืม ใช่มันคือดากี้จุดกำเนิดคือที่ประเทศจีน
อ่า
ใช่แล้วก็ใช้เป็นโลโก้คนดำยิ้ม อันนั้นคือเวอร์ชันแรกเลย
แล้วทำไมไปเกิดในจีนวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละนั่นแหละมันเป็นเกิดขึ้นที่จีนแล้วทีเนี้ย ในปีหนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบเก้าก็เปลี่ยนจากดากี้เป็นดาลี่
ดาลี่
ใช่
เพราะว่า
เพราะว่ามันไม่เหมาะสมมันเป็นการเหยียด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออวัฒนธรรมอะไรเงี้ย
แต่แต่ original คือดาดากี้
ดากี้ ใช่
โอเค
แล้วก็โดนคอเกตซื้อแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของคอเกตไป นะครับ
เอ้าเหรอ
ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
เอ้า เอาเป็น sub-brand เหรอ
ใช่ครับเป็น sub-brand
เข้าได้นะคะ
ครับ นั่นแหละฮะ
เผื่อสนใจเข้าได้นะคะ ยินดีนะคะ ยินดี
แล้วก็ฟันของมนุษย์เราก็ในชีวิตของเราก็จะมีแค่ฟันแค่สองชุดก็คือฟันน้ำนมกับฟันแท้ ซึ่งเอ่อที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีงานวิจัยใหม่ก็คือเขาสามารถที่จะให้เรางอกฟันได้แบบไม่จำกัดได้
เออ
แต่ว่าอยู่ในช่วงทดลองอยู่
ฮะฮะ ฮะ
ใช่ใช่ครับ
กดชักกดไอ action action code เนี่ยเหรอ
อืมเขาไปเปลี่ยนพันธุกรรมสักอย่างหนึ่งแล้วกันเออผมไปอ่านเจอมา
อ่าฮะ
เออ
แล้วคนเราจะงอกฟันใหม่
ได้
ทำไม
ก็เพื่อแบบว่าสมมติฟันหักหรือฟันแมงอะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ฟันปลอมแล้วมันก็งอกได้เลย
อ่า อ่าฮะ อ๋อ
แล้วสัตว์ที่ฟันงอกเยอะที่สุดและไม่จำกัดตลอดชีวิตก็คือ
ใช่
ฉลามฉลามขาวครับแล้วก็ฉลามทุกชนิดนั่นแหละฟันมันจะหักในเวลาล่าเหยื่ออย่างเงี้ยมันสะบัดแล้วฟันมันก็จะหักออกเออใช่มันก็เลยต้องวิวัฒนาการให้ฟันเนี่ยมันงอกใหม่ได้เรื่อย
อ๋ออ่าอันนี้เข้าใจได้แล้ว กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดบอกว่ากัดแล้วแบบสะบัดแล้วฟันมันหัก
ๆอืม
ทำไมสิงโตมันเป็นอย่างนั้นนะ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไงฉลามมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อ๋อสิงโตไม่เป็นอยู่แล้วเพราะว่าสามีไม่ทำอะไร
อืม
<laughs> สามีนอนนิ่งๆปล่อยให้ภรรยาทำงาน
ใช่ นั่นแหละฮะก็
นี่คือวิถีชีวิตของราชสีห์
ราชสีห์ครับ
ปล่อยให้เมียทำงานนะครับ
เราสามารถที่จะแบ่งได้ว่าเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชหรือกินเนื้อเนี่ยก็จากฟันเนี่ยแหละครับคือเวลาเขาดูฟอสซิลนะ
อืม เราเราจะรู้ได้ไงว่าว่าว่าอันไหนเป็นสัตว์กินเนื้ออันไหนเป็นสัตว์กินพืช
ถ้าฟันแหลมก็กินเนื้อครับถ้าไม่แหลมก็กินพืช <chuckles> ไม่ใช่นะฮะ
อ๋อ
คือคือฟันบางทีมันจะแบนๆอะไรอย่างเงี้ยมันเอาไว้ในการแบบเรียวๆอย่างเงี้ยใช้ในการตัดตัดพวกใบไม้อะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่า อืม อ่า
แต่ว่ากฎข้อนี้ก็ใช้ไม่ได้สำหรับสัตว์สัตว์บางชนิดอย่างเช่นแพนด้าแพนด้ามีฟันเขี้ยวที่แหลมอะมันเหมือนสัตว์กินเนื้อแต่ความจริงมันกินไผ่อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
แต่อันนี้พอเข้าใจได้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไผ่มันแข็ง
อืม
ความแข็งของมันก็เลยทำให้แบบมันต้องเรียวพอสมควรไม่งั้นมันกัดไม่ลง
ใช่แต่ว่าแพนด้าเนี่ยแต่ก่อนมันก็เคยกินเนื้อแหละผมไม่แน่ใจแต่ดูจากฟันของมันที่มีเขี้ยวอะเนาะคือสัตว์ตระกูลหมีมันก็กินเนื้ออยู่แล้วแหละแต่
เธอนึกภาพว่าเธอนึกภาพว่าโปอ่ะ
อาโป
อะโปกินเนื้อ
ก็กินลูกชิ้นไงพี่แล้วลูกชิ้นทำมาจากอะไรก็ทำมาจากหมูหมูในเรื่องก็มีผมก็ไม่รู้ว่าสัตว์ในเรื่องมันกินกันเองหรือเปล่า <chuckles> นั่นแหละครับเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับทฤษฎี
Cannibalism เฮียขนลุกเฮียขนลุก
เนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้
กูขนลุกเลยวันนี้ทำไมอีพีนี้มาดูขนลุกจังวะ
นั่นแหละครับ ใช่หลายอย่างมันฟังดู gross มากมันแบบ
อ่าฮะ
อะไรวะเนี่ย
อ่าแล้วแล้วยังไงคืออ่าเรารู้แล้วว่ามันแบ่งมันแบ่งเบื้องต้นได้ว่าแบบนี้
ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูจากเอ่อฟอสซิลเอ่ออุจจาระบ้างเพราะมันจะมีพวกเศษไม้เศษอะไรอย่างเงี้ยอยู่
อืม อ่าโอเคโอเค
ใช่มันก็ไม่ได้ดูแค่แบบว่าฟันอย่างเดียว
อือหือ
อืมการจำแนก
แต่ฟันแต่ฟันเป็นเป็นเครื่องบ่งบอกเบื้องต้นจากภายนอกว่าเออมันอาจจะเป็นสัตว์กินเนื้อหรือสัตว์กินพืช
ใช่แล้วก็เวลาฟันเวลาฟันเราหลุดเนี่ย
อืม
ถ้าเราปล่อยไว้นานโครงหน้าเราจะเปลี่ยนได้เหมือนกัน ฟันนี่มีส่งผลต่อโครงหน้าเราแบบมากๆ
ยังไง
ก็เวลาที่เราแบบว่าดัดฟันเงี้ย
อืม
บางคนก็จะโครงหน้าเปลี่ยนเพราะว่ากราม
อ๋อ ตรงกลางมันมีมันเปลี่ยนไป
กรามมันเนี่ยใช่มันเปลี่ยนไป
โอเค
นั่นแหละครับ เนื้อหาที่เรามาคุยกันในวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ
อืม แต่ที่แต่ที่เข้าใจมาตลอดอ่ะ
เป็น
คือสัตว์กินพืชอ่ะ คือจะเป็นคนแบบเงียบๆน่ารักติ๋มๆใส่แว่น
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์กินเนื้อก็จะเป็นแบบ ดุดันหน่อยเดินไปหาแล้วแบบ Hey girls
อื ม ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ซูโทเปียแล้ว ซูโทเปียนี่ จะมีภาคใหม่แล้วนะฮะสำหรับใครที่
<laughs> เออ เออ พูดพูดถึงซูเปอร์เพียภาคสอง
น่าดูนะ
กูสงสัยว่าเขาจะแต่งงานกันไหม
ได้เหรอพี่ข้ามสายพันธุ์
ความรักก็ความรักแบบหลากหลายไง
อโปกับนางพยัคฆ์คิดว่าเขาจะได้กันไหม
อันนั้นแต่งไม่ได้ค่าตัวแพง กูตอบให้เลย
แองเจลิน่าโจลี่ไม่โผล่มาภาคล่าสุด ห้าห้าผู้พิทักษ์ก็ไม่มาสักคนนะฮะ
มามาไม่ได้มาไม่ได้ ตอนนั้นติดงาน
ค่าตัวแพงเกิน
ค่าตัวแพงมาก
นะครับก็เลยไม่เอามา
แค่เสียงอย่างเดียวแม่งก็ล่อไปหลายล้านแล้วเธอ
อืม
จะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายหรือ
นั่นน่ะสิครับ
เฮ้ยแต่เขาได้รางวัลเยอะแยะนะ DreamWorks ก็น่าจะนิดนึงแบบ
อืม นิดนึง
สานฝันความรักนิดนึง
ครับเฟอร์รี่
เกลียด แต่รอดูซูโทเปียสองแต่เอาจริงๆ ส่วนตัว
อืม
ไม่ต้องมีภาคต่อก็ได้ ใครรู้สึกว่ามันจบตรงนั้นก็ก็ก็อิ่มแล้ว
ก็โอเคแล้ว
แต่มีภาคใหม่มาก็รอดูเผื่อว่ามันจะ มันจะดี อย่างที่เราหวังไว้
ครับ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้สาระความรู้บ้างนะฮะ ขอบคุณที่รับฟังจนถึงจุดนี้นะ
จ้ะยังไงก็ถ้าไม่รู้จะฟังอะไรเปิดฟังพวกเราได้
ได้ครับ
คือไม่ต้องดูภาพก็ได้ เปิดทิ้งเอาไว้เป็นเป็นเสียง
อืม
ambient ในห้องก็ได้ เพราะว่าเราก็อยากให้ห้องมันไม่เงียบ
ใช
แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเออฟังแล้วก็เหมือนเราฟังเพลงอะแต่เป็นเพลงที่มีความยาวหน่อยอะไรประมาณนั้น
่ อืม ใช่ครับ
ก็ถ้าชอบหรืออยากพูดคุยใต้คอมเมนต์ข้างใต้คุยได้
ได้ครับ
ก็คุยอย่างมีอารยะนะครับ
ครับผม อะไรที่ผิดพลาดก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้บางอันผมก็
เนาะ หรือมาบอกเราก็ได้เพราะบางอย่างเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
ไม่ได้รู้รู้เรื่องเยอะ ก็แบบว่าไปค้นมาเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าสนใจก็มาเล่าให้ทุกคนฟังประมาณนี้
เออ แต่ไม่ต้องมากระดกแว่นใส่ห้องนะเพราะว่าไม่มีแรงสู้แก่แล้วนะครับ
ใช่ เออ ถ้ามีแฟกต์อะไรก็เขียนไว้
เออก็เขียนทิ้งไว้แล้วก็
ขอบคุณครับ
อีกอย่างหนึ่งคือคุณลองกลับบ้านไม่ต้องกลับบ้านก็ได้เนี่ยถ้าเกิดคุณอยู่ในห้องหรือคุณอยู่อยู่ในบ้านอยู่ในห้องน้ำอะไรสักอย่างเนาะลองยิงฟันใส่หน้ากระจกดู
อืม
แล้วลองเช็คดูว่าฟันเราอ่ะเป็นสัตว์กินพืชหรือสัตว์กินเนื้อ
นั่นน่ะสิครับ
แล้วเราไปคุยกับสาวดูว่าสาวเขามองว่าเราเป็นสัตว์กินพืชหรือสัตว์กินเนื้อ
อื
เนาะ
ม ครับ พอแค่นี้ดีกว่าครับพี่เถอะ เดี๋ยวเราจะไร้สาระมากกว่านี้
<laughs> เจอกันใหม่
สงสารคนตัดครับ คนตัดขี้เกียจตัดละ
เจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ